โอเค สวัสดีม.6 นะครับ สำหรับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะฮะในรูปแบบของคลิปใช่ไหม วันนี้นะครับลูกเราก็จะพูดถึงนะครับใบกิจกรรมที่ 11 เนาะครั้งที่แล้วนะครับก่อนสอบกลางภาคใช่ไหมครับเรา จบไว้ที่ใบกิจกรรมที่ 10 นะครับอาณาจักรฟังจ่ายทีนี้ ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับยังมี 1 อาณาจักรนะครับซึ่งเป็นอาณาจักรที่พวกเรารู้จักกันดีแล้วก็ ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยนะครับก็คืออาณาจักรสัตว์นะครับหรือ Animalia นั่นเองโอเคนะครับอ่ะทีนี้วันนี้เราจะมาดูกันนะครับในส่วนของอาณาจักรสัตว์นะ เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้แล้วนะครับให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่ 11 นะครับใบกิจกรรมที่ 11 นะครับ2หน้าแรกนะครับตั้งแต่ไฟลัมพอริเฟรานะครับคือพวกฟองน้ำจนกระทั่งถึงไฟลัม เอ็กไคโนเดอร์มาตานะครับก็คือพวก ดาวทะเลเนาะแล้วก็นำข้อมูลที่ได้จากการเรียนในวันนี้รวมถึงลักษณะสำคัญนะครับของสิ่งมีชีวิตในแต่ละไฟลัมไปลองสร้างเป็นรูปวิธานดูนะครับตามใบกิจกรรมเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูอีกทีนะครับตอนท้ายคลิปเนาะอ่ะทีนี้ มาดู ในส่วนของอาณาจักรสัตว์นะครับหรือ Kingdom Animalia นะครับ อาณาจักรสัตว์เนี่ยนะครับจากภาพนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกนะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับรวมกระทั่งพวกสัตว์ด้วยเนี่ยนะครับมีบรรพบุรุษร่วมกันนะครับเนี่ยนะแล้วเขาเชื่อว่านะครับนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าบรรพบุรุษนะครับของพวกสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์นี่ก็คือพวกโปรติสนั่นเองถ้านักเรียนจำเรื่องโปรติสได้นะครับอาณาจักรโปรติสตานะพวกโปรติสเนี่ยเป็น สิ่งมีชีวิตที่มีความหลากหลายใช่ไหมครับแล้วก็มีโปรติสกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าโปรโตซัวพวกโปรโตซัวเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายกับสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับรวมถึง ต้องมีการกินอาหารเข้าไปนะครับอย่างเช่นอะมีบาพารามิเซียมพวกนี้นะครับแต่พวกนั้นยังไม่ได้ถูกจัดเป็นสัตว์เนาะเป็นพวกโปรตีสหรือพวกโปรโตซัวนะครับเขาเชื่อว่า สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์เนี่ยนะครับวิวัฒนาการมาจาก <coughs> พวกโปรโตซัวนี่แหละพวกโปรติสนี่แหละนะครับจากภาพนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่าในอาณาจักรสัตว์นะครับถ้าเราจะ แบ่งนะครับก็มีหลักเกณฑ์หลายๆหลักเกณฑ์ในการแบ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกที่ไม่มีเนื้อเยื่อใช่ไหมครับนะพวกที่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริงสมมาตรแบบรัศมีสมมาตรแบบด้านข้างนะครับพวกโปรโตสโตมนะครับทวารหนักเกิดก่อนปากเกิดก่อนทวารหนักนะครับดิวเทโรสโตมนะครับพวกที่ ทวารหนักจะไปเป็นปากก่อนนะครับ รวมถึงการมีข้อปล้องนะครับการมีช่องลำตัวหรือการที่ขออภัยการที่ไม่มีช่องลำตัวการมีช่องลำตัวเทียมหรือพวกที่มีช่องลำตัวนะครับ เกณฑ์เหล่านี้นะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายต่อไปนะครับในภาพนี้เราจะเห็นว่า ในอาณาจักรสัตว์เนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Porifera ใช่ไหมครับ Cnidaria Platyhelminthes พวกหนอนตัวแบนนะครับ Nematoda พวกหนอนตัวกลม Mollusca พวกหมึกพวกหอยใช่ไหมครับ Annelida ครับพวกหนอนปล้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพวกไส้เดือนดิน ปลิงอย่างเงี้ยนะครับ Arthropoda Arthropod พวกสัตว์ขาข้อทั้งหลายนะครับพวกแมลงนะครับ Echinodermata นะครับพวกดาวทะเลปลิงทะเลเม่นทะเลรวมถึงพวกที่วิวัฒนาการสูงสุดในอาณาจักรสัตว์นะครับก็คือ Chordata หรือพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะครับที่พูดมาทั้งหมดตอนแรกเนี่ยนะครับพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย คือพวกที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับเรียกว่า invertebrate นะครับ invertebrate ส่วน Chordata เนี่ยนะครับเราเรียกว่าพวก vertebrate นะครับพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเองรวมถึงพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดอีกที ในคลิปนี้นะครับจะพูดตั้งแต่ Porifera นะครับไปจนถึง Echinodermata ส่วนในคลิปต่อไปคือสัปดาห์หน้านะครับจะพูดถึงพวก Chordata โอเคนะเดี๋ยวไปดูหลักเกณฑ์นะครับที่ใช้ในการจัดจำแนกนะครับสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์นะครับแน่นอน สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์เป็นพวก eukaryotic cell แน่นอนโอเคนะครับแล้วก็ ไม่มีผนังเซลล์นะครับโครงสร้างที่ห่อหุ้มเซลล์โครงสร้างข้างนอกสุดที่เราเรียนไปแล้วตั้งแต่ม.4 เนาะก็คือเป็น เยื่อหุ้มเซลล์แค่นั้นนะครับ การดำรงชีวิตนะครับเป็นพวก heterotroph นะครับก็คือไม่สามารถสร้างอาหารเองได้นะครับจะต้องมีการ กินเข้าไปนะครับเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกหลายเซลล์นะครับหรือบางพวกอย่างเช่นฟองน้ำก็จะเป็นพวกที่ยังไม่มีเนื้อเยื่อนะครับแล้วก็พวกที่วิวัฒนาการสูงขึ้นมานะครับเซลล์ก็จะมีการรวมกลุ่มนะครับเป็นเนื้อเยื่อแล้วก็พัฒนาเป็นอวัยวะและระบบอวัยวะ นอกจากนี้นะครับ สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์นะครับก็จะมีการเคลื่อนไหวมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับโอเคนะ อ่ะมาดูหลักเกณฑ์นะครับที่ใช้ในการจัดจำแนกนะครับ หลักเกณฑ์แรกนะครับก็คือเกณฑ์ได้ใช้แบ่งเลยก็คือการมีเนื้อเยื่อหรือการที่ไม่มีเนื้อเยื่อนะครับเนี่ยเห็นไหมพวกที่ไม่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริงนะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือพวกที่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริงนะพวกที่มีเนื้อเยื่อที่แท้จริงนะครับก็จะมีเกณฑ์ต่อมาในการแบ่งก็คือพวกที่มีเนื้อเยื่อ2ชั้น นะฮะแล้วก็พวกที่มีเนื้อเยื่อ3ชั้น ทีนี้พวกที่มีเนื้อเยื่อ3ชั้นเนี่ยนะครับก็จะ มีเกณฑ์ต่อมานะครับกลุ่มที่มีเนื้อเยื่อ3ชั้นก็คือไปดูต่อว่าแล้วพวกนี้น่ะ เขามีช่องในลำตัวไหมนะครับก็จะแบ่งได้เป็น3พวกก็คือพวกที่ไม่มีช่องว่างภายในลำตัว พวกที่เป็นช่องว่างเทียมนะครับพวกที่ไม่มีช่องว่างภายในลำตัวก็เรียกว่าอะซิลเมตนะครับ พวกช่องว่างเทียมก็ pseudo ที่แปลว่าปลอมแปลว่าเทียมเนาะ pseudocoelomate นะฮะแล้วก็ พวกที่มีช่องว่างที่แท้จริงนะฮะ หรือพวก coelomate นั่นเองโอเคนะครับ อย่างเช่นภาพนี้นะครับมาดูลักษณะของกลุ่มที่มีเนื้อเยื่อ2ชั้นนะครับพวกที่มีเนื้อเยื่อ2ชั้นเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วอันนี้ตรงเนี้ยนะครับพวกที่ไม่มีเนื้อเยื่อคือไม่มีเนื้อเยื่อเนาะก็คือพวกฟองน้ำนี่พวกที่มีเนื้อเยื่อกลุ่มแรกคือมีเนื้อเยื่อ2ชั้นพวกที่มีเนื้อเยื่อ2ชั้นนะครับจะมีเนื้อเยื่อชั้นนอก นะครับก็คือเรียกว่าเอ็กโตเดิร์มแล้วก็เนื้อเยื่อชั้นในนะครับหรือเอนโดเดิร์มนี่คือพวกที่มีเนื้อเยื่อ2ชั้นก็คือพวกไนเดเรียนั่นเอง ส่วนกลุ่มที่มีเนื้อเยื่อ3ชั้นนะครับก็จะมี เอ็กโตเดิร์มก็คือชั้นนอก ecto ข้างนอกเนาะ มีโซเดิร์มนะครับเนื้อเยื่อชั้นกลางนะครับแล้วก็เอนโดเดิร์มนะครับก็คือเนื้อเยื่อชั้นใน โอเคนะอันนี้มีโซเดิร์มนะครับผิดนะเนื้อเยื่อชั้นกลางนะครับส่วนอันนี้เอนโดเดิร์มคือเนื้อเยื่อชั้นในขออภัยด้วยนะครับครูลืมแก้ เห็นนะแล้วพวกที่มีเนื้อเยื่อ3ชั้นใช่ไหมครับก็จะมีการแบ่งอีกเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือพวกที่ไม่มีช่องลำตัว เห็นไหมครับอย่างเช่นพวกหนอนตัวแบนพวกนี้จะไม่มีช่องลำตัวพวกที่มีช่องลำตัวเทียมครับนะพวกที่มีช่องลำตัวเทียม อย่างเช่นพวกหนอนตัวกลมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกที่มีช่องลำตัวที่แท้จริงโอเคนะครับช่องลำตัวที่แท้จริงก็คือที่ เนื้อเยื่อนะครับจะบุไว้เป็นเนื้อเยื่อที่ยึดเกาะกับอวัยวะภายในนั่นเองโอเคนะครับ เกณฑ์ต่อมานะครับใช้ในการจัดจำแนกก็คือการมีสมมาตรหรือไม่มีสมมาตรนะครับพวกแรกครับก็ asymmetry ก็คือพวกที่ไม่มีสมมาตร พวกถัดมาครับคือสมมาตรแบบรัศมี radial symmetry คำว่าสมมาตรแบบรัศมีก็คือเราสามารถแบ่งได้หลายทิศหลายทางสมมาตรก็คือแบ่งแล้วมันต้องเท่ากันใช่ไหมครับกรณีนี้เช่นเราแบ่งนี้ สองฝั่งเนี้ยก็สมมาตรกันหรือถ้าเราไม่แบ่งแนวนี้เราจะแบ่งแนวนี้สองฝั่งนี้ก็สมมาตรกันหรือเราแบ่งแนวนี้นะฮะก็สมมาตรกันนี่คือสมมาตรแบบรัศมี อีกกรณีหนึ่งครับ bilateral symmetry หรือสมมาตรแบบด้านข้างนะครับสมมาตรแบบด้านข้างก็คือมันแบ่งได้แนวเดียวอย่างเช่นคนเห็นไหมครับถ้าแบ่งให้สมมาตรคือแบ่งได้แค่นี้ แบ่งแนวอื่นก็ไม่ได้แล้วโอเคนะครับนี่คือสมมาตรแบบด้านข้าง เกณฑ์ต่อมาครับก็คือการพัฒนาของระยะ embryo นะครับสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์จะมีระยะตัวอ่อนนะครับหรือระยะ embryo ซึ่งพวกนี้จะไม่พบในพวกโปรโตซัวหรือพวกโปรติสนะครับ <coughs> พวกที่มีสมมาตรแบบด้านข้างเนี่ยนะครับนะ พวกที่มีสมมาตรแบบด้านข้างหรือ bilateral symmetry เนี่ยนะครับ เราก็จะแบ่งเป็น2แบบนะครับแบบแรกก็คือพวก protostome นะ protostome ก็คือช่อง blastopore เนี่ยนะมีการเจริญไปเป็นปาก นะพูดง่ายๆคือปากเกิดก่อนทวารหนักนั่นเอง โอเคนะพวกที่ปากเกิดก่อนทวารหนักเนี่ยนะครับหรือพวกโปรโตโซมเนี่ย จะพบการเจริญของตัวอ่อน2แบบ แบบแรกครับตัวอ่อนแบบ trochophore นะตัวอ่อนแบบ trochophore นี่ตัวอ่อนจะไม่มีการลอกคราบนะครับก็จะพบในพวกไฟลัม Platyhelminthes เช่นพวกหนอนตัวแบนพวก annelid นะครับพวกหนอนปล้องหรือไส้เดือนดินปลิงน้ำจืดอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ Mollusca คือพวกหอยพวกหมึกนะจำง่ายๆก็คือ PAM เห็นไหมตัวย่อข้างหน้านะครับ P Platyhelminthes A Annelid M Mollusca ส่วนพวก X ขอโทษ Ecdysozoa นะครับ Ecdysozoa เนี่ย ก็คือตัวอ่อนมีการลอกคราบนะครับนักเรียนสังเกตว่าสิ่งมีชีวิตพวกที่มีการลอกคราบนะครับในขณะเจริญเติบโตก็อย่างเช่นพวกแมลงนะฮะ Arthropoda ใช่ไหมครับพวกไฟลัม Arthropoda Arthropod พวกสัตว์ขาข้อทั้งหลายนะครับแมลงกุ้งกั้งปูพวกนี้นะครับ รวมถึงพวกหนอนตัวกลมด้วยนะครับนีมาโทดาพวกหนอนน้ำส้มอย่างเงี้ยนะครับพยาธิตัวกลมพวกนี้ตัวอ่อนจะมีการลอกคราบเรียกว่าแบบ Ecdysozoa นะครับเทคนิคการจำก็ AN เนาะ A ก็ Arthropod N ก็ Nematoda นะครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับคือแบบพวก Deuterostomia นะครับก็คือ blastopore จะพัฒนานะครับหรือเจริญไปเป็นทวารหนักพูดง่ายๆทวารหนักเกิดก่อนปากนั่นเองพบในแค่2ไฟลัมนะครับก็คือพวก Echinodermata กับ Chordata Echinoder ก็คือพวกดาวทะเลปลิงทะเลเม่นทะเลพวกนี้นะครับแล้วก็ Chordata พวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับเทคนิคการจำก็เนี่ย CE เนาะ C Chordata E Echinodermata นะครับ เห็นไหมครับอันนี้เมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปนะครับการพัฒนาของตัวอ่อนหรือ embryo นะครับเนี่ยอันนี้คือช่อง blastopore นะครับ ในระยะ blastula เนาะช่อง blastopore เนี่ยครับถ้า blastopore เนี่ยพัฒนาไปเป็น ปากก่อนนะครับเราเรียกว่าพวก Protostomia ไหม อีกกลุ่มหนึ่งครับ blastopore พัฒนาไปเป็นทวารหนักก่อนทวารหนักเกิดก่อนปากนะครับเราเรียกว่า Deuterostomia โอเคนะ เกณฑ์ต่อมาครับก็คือการมีปล้องนะครับหรือการไม่มีปล้องนะครับเรียกว่า segmentation นะครับอย่างเช่นพวกมีปล้องก็ไส้เดือนดิน arthropod chordata เนี่ยนะครับพวกที่มีข้อปล้องนะมีพวกเราเห็นไหมครับระยางเราก็มีข้อมีปล้องนะครับโอเค โครงร่างครับก็อีกเป็นหนึ่งเกณฑ์ที่ใช้ในการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตในจากสัตว์นะครับ โครงร่างก็จะมี 3 แบบหลักๆนะครับก็คือโครงร่างที่เป็น คงรูปอยู่ได้โดยอาศัยแรงดันของของเหลวนะครับเรียกว่า hydrostatic skeleton นะในนี้ไม่มีนะครับกูลืมมาใส่ hydrostatic เดี๋ยวเขียนให้ก่อน skeleton อย่างเช่นพวกแมงกระพรุนอะไรพวกนี้นะครับไส้เดือนดินเงี้ยหนอนตัวกลมพวกนี้โครงร่างเขาคงรูปอยู่ได้เพราะแรงดันเกิดจากแรงดันของของเหลวภายในร่างกายนะครับเรียกว่า hydrostatic skeleton พวกกลุ่มที่เราคุ้นเคยครับพวกที่เป็นโครงร่างแข็งภายนอกก็อย่างเช่นพวก แมลงกุ้งกั้งปูพวกนี้นะครับแล้วก็พวกที่มีโครงร่างแข็งภายในหรือ endoskeleton ก็คือพวกที่มี กระดูกที่เป็นแกนของร่างกายแล้วค่อยมีกล้ามเนื้อมายึดเกาะนั่นเองโอเคนะครับ เกณฑ์ต่อมาครับก็คือลักษณะของทางเดินอาหารนะครับ มันก็จะมีอยู่3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือพวกที่ไม่มีทางเดินอาหารนะครับ non digestive tract นะครับพวกที่ไม่มีทางเดินอาหาร นะ <coughs> อย่างเช่นพวกฟองน้ำนะครับพวกหนอนตัวแบนพวกนี้ไม่มีทางเดินอาหาร กลุ่มถัดมาครับคือพวกที่มีทางเดินอาหารแต่เป็นทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์พวกนี้มีทางเดินอาหารไม่สมบูรณ์ครับก็พูดง่ายๆมีรูเข้าออกแค่รูเดียว พูดง่ายๆเข้าทางไหนออกทางนั้นนะครับกินเข้าเดียวกันขับถ่ายก็ออกทางเดียวกันครับอย่างเช่นพวก ไนดาเรียนั่นเองนะครับกลุ่มหนึ่งครับอีกกลุ่มสุดท้ายวิวัฒนาการสูงขึ้นมาหน่อยก็คือพวกที่ทางเดินอาหารแบบสมบูรณ์หรือ complete นะครับ complete digestive tract ก็คือมีทางเข้ากับทางออกแยกกันครับอย่างที่พวกเราเห็นไหมกินทางปากครับออกทางทวารเนี้ยโอเคนะครับ การสืบพันธุ์นะครับก็มีทั้งแบบสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศเนาะระบบประสาทนะครับเกณฑ์ใช้ในการจำแนกก็อย่างเช่นพวกที่ไม่มีระบบประสาทครับอย่างเช่นพวก ไฟลัมพอริเฟรานะหรือพวกฟองน้ำ มีระบบประสาทครับแต่ระบบประสาทเป็นแบบ nerve net ก็คือไม่มีศูนย์กลางของระบบประสาทที่เราเรียนไปแล้วเนาะคือพวกไนดาเรีย แล้วก็พวกที่มีระบบประสาทส่วนกลางแล้วก็เส้นประสาท ขนาดใหญ่นะครับเส้นประสาทหลักอยู่ด้านหลังนะครับเรียกว่า dorsal nerve cord ก็คือพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับคือคอดาต้าไหมอย่างพวกเราเห็นไหมครับ ตั้งแต่ปลาสัตว์เทินน้ำเทินบกสัตว์เลื้อยคลาน นก สัตว์มีเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมใช่พวกนี้เห็นไหมครับจะมีกระดูกสันหลังแล้ว เส้นประสาทหลักก็คือไขสันหลังก็อยู่ในกระดูกสันหลังครับอยู่ด้านหลังอีกพวกหนึ่งครับเส้นประสาทใหญ่นะครับหรือเส้นประสาทหลักอยู่ด้านท้องนะครับก็คือพวกที่เหลือทั้งหมดนอกจากที่พูดมาเรียกว่า ventral nerve cord นะ อ่ะ ระบบหมุนเวียนเลือดนะครับก็เหมือนกันครับก็พวกที่ไม่มีระบบหมุนเวียนเลือดก็พวกฟองน้ำพวกไนเดเรียหนอนตัวแบนหนอนตัวกลมนะครับระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดครับ Open Circulatory System ก็อย่างเช่นพวกหอยนะครับมอลลัสกายกเว้นหมึกนะ ยกเว้นหมึกนะครับ พวกแมลงเห็นไหมฮะ arthropod echinoderm แล้วก็พวก chordate หรือพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นต่ำนะครับ Chordata ชั้นต่ำพวกเพรียงหัวหอมหรือ Amphioxus เดี๋ยวเราจะได้พูดต่อไปนะครับ แล้วก็พวกที่มีระบบเวียนเลือดแบบปิดครับ นะ คือเลือดอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลาก็คือ พวกหนอนปล้องนะครับหรือแอนเนลิดาพวกหมึกนะครับแล้วก็พวกสัตว์มีกระดูกสันหลังชั้นสูงเนาะ จากข้อมูลทั้งหมดที่พูดมานะครับหลักเกณฑ์ต่างๆเหล่านั้นใช้ในการจำแนกนะครับ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรสัตว์ออกเป็นไฟลัมต่างๆนะครับที่เราได้พูดไปแล้วก่อนหน้านี้โอเคนะครับไม่ว่าจะเป็น Porifera Cnidaria Platyhelminthes พวกหนอนตัวแบนนะครับ Mollusca Annelida Nematoda Arthropoda Echinodermata แล้วก็ Chordata มาดูลักษณะสำคัญนะครับของสิ่งมีชีวิตในแต่ละไฟลัมอันแรกครับคือพวกไฟลัม Porifera เป็นสัตว์ที่มีวิวัฒนาการต่ำที่สุดนะครับในอาณาจักรสัตว์นะคะ ลักษณะสำคัญนี่เห็นไหมครับในตารางนี้เลยนะครับที่ระบุมาทั้งหมดนะครับเป็นพวกที่ไม่มีเนื้อเยื่อใช่ไหมครับไม่มีช่องลำตัวไม่มีสมมาตรสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศไม่มีระบบย่อยอาหารไม่มีทางเดินอาหารโอเคนะครับโครงร่างเป็นโครงร่างแข็งสปิคูนะครับนะ ไฟ Porifera นะมาจากคำสองคำนะคือคำว่า pori นะครับที่แปลว่าพอมาจากว่าพอแปลว่ารูพรุนแล้วก็ fera นะครับ fera นี่แปลว่ามีอยู่นะครับนะก็พูดง่ายๆก็คือพวกที่เป็น รูปร่างของเขาเป็นรูพรุนนั่นเองโอเคนะครับเราจะเห็นว่าความสำคัญของฟองน้ำนะครับในระบบนิเวศเนาะหลักๆก็จะเป็นแหล่งอนุบาลใช่ไหมครับของสัตว์น้ำนะครับในทะเล โอเคเนาะไฟลัมไนดาเรียครับไนดาเรียนะที่เรารู้จักกันก็อย่างเช่นพวกแมงกะพรุนใช่ไหมดอกไม้ทะเลปะการังกัลปังหาพวกนี้นะครับ ลักษณะสำคัญนะครับ ก็คือเป็นพวกที่มีเนื้อเยื่อ2ชั้นนะครับไม่มีช่องลำตัวสมมาตรแบบรัศมีนะสืบพันธุ์ได้ทั้งแบบอาศัยเพศและไม่อาศัยเพศทางเดินอาหารนะครับเป็นแบบไม่สมบูรณ์หรือ incomplete นะครับมีทางเข้าออกทางเดียวนะครับแล้วระบบประสาทก็จะเป็นแบบร่างแหหรือเป็นแบบ nerve net นะฮะ คำว่า Cnidaria นะมาจากคำว่า cnida นะที่แปลว่าระคายเคืองนะก็คือ เขาจะมีเซลล์เข็มพิษนะครับ อย่างเช่นเห็นไหมแมงกะพรุนบางชนิดใช่ไหมครับมีพิษนะครับโอเคเนาะดอกไม้ทะเลก็มีพิษนะครับ เขามีเข็มพิษอยู่ nematocyte นะครับ เซลล์เข็มพิษเรียกว่า nematocyte นะลูกนะอ่ะ ไฟลัม Platyhelminthes ครับ platy แปลว่าแบน plate นะ F P L A T นะครับ plate แปลว่าแบนนะ helminth แปลว่าหนอนนะหนอนตัวแบนนั่นเองอย่างเช่นที่เรารู้จักกันนี่ครับพานาเรียเป็นตัวอย่างในการศึกษาของเราตลอดพยาธิใบไม้พยาธิตัวตืดพวกเนี้ยนะครับ ลักษณะสำคัญนะครับมีเนื้อเยื่อ3ชั้นไม่มีช่องลำตัวสมมาตรเป็นแบบด้านข้างนะครับแบ่งได้อันเดียวคือแบบนี้เนาะ bilateral symmetry นะครับเป็นพวก โปรโตสโตเมียก็คือปากเกิดก่อนทวารหนักมีตัวอ่อนแบบโทรโคฟอร์นะครับไม่มีการลอกคราบเนาะ สืบพันธุ์นะครับ ได้ทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศทางเดินอาหารนะครับไม่มีระบบทางเดินอาหารโอเคนะครับแล้วก็พยาธิตัวตืดเนี่ยจะไม่มีทางเดินอาหารเลยแต่ถ้าพวกหนอนตัวแบนอื่นๆครับจะเป็นทางเดินอาหารแบบไม่สมบูรณ์นะครับ ขับถ่ายใช้ flame cell นะครับแล้วก็มีปมประสาทระบบประสาทแบบขั้นบันไดเราเรียนไปแล้วเรื่องระบบประสาทเนาะ ที่เรียกว่า ladder type นะครับระบบประสาทของพลานาเรีย เนี่ยเห็นไหมฮะระบบประสาทเป็นแบบเหมือนขั้นบันได โอเค ถัดมาครับไฟลัม Annelida Annelid คือพวกหนอนปล้องนะ annel แปลว่าวงแหวนนะครับ annel เราได้ยินบ่อยเนาะคำนี้ annel เนาะ annel แปลว่าวงแหวนนะครับพวกหนอนปล้องนะครับคือมีข้อปล้องนะมีเนื้อเยื่อกั้นระหว่างปล้องนะครับภายในลำตัวจริงนะครับไม่ใช่เป็นปล้องแค่ข้างนอกนะ ก็เช่นพวกไส้เดือนดินนะครับปลิงน้ำจืดเงี้ยครับทากที่มันดูดเลือดนะครับที่เวลาเราไปเดินป่าหน้าฝนนะทากดูดเลือดนั่นแหละครับ ลักษณะสำคัญครับมีเนื้อเยื่อ3ชั้น มีช่องลำตัวที่แท้จริงนะครับสมมาตรแบบด้านข้าง เป็นพวกโปรโตสโตมนะครับตัวอ่อนโทโคฟอร์ ระบบทางเดินอาหารสมบูรณ์นะครับนะมีทั้งทางเข้าแล้วก็ทางออกคนละทางกันนะครับ แล้วก็ระบบหมุนเวียนเลือดนะครับเป็นระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดนะครับแล้วก็มีหัวใจเทียมแล้วก็มีข้อปล้องเนาะ ไฟลัมมอลลัสกาครับพวกหอยพวกหมึกนะลิ่นทะเลเงี้ยนะครับ เนื้อเยื่อนะครับแน่นอนวิวัฒนาการสูงและพวกนี้มีเนื้อเยื่อ3ชั้นนะครับช่องลำตัวแท้สมมาตรแบบด้านข้างเหมือนกันนะครับ เป็นพวกโปรโตสโตมนะครับปากเกิดก่อนทวารหนักเนาะตัวอ่อนแบบโทรโคฟอร์ใช่ไหม ทางเดินอาหารแน่นอนทางเดินอาหารสมบูรณ์นะครับพวกที่บนบกหายใจด้วยปอดนะครับพวกอยู่ในน้ำหายใจด้วยเหงือกขับถ่ายก็มีไตแล้วนะครับ แล้วก็ระบบเลือดเป็นแบบเปิดนะครับโอเคนะ ถัดมาครับไฟลัมนีมาโทดานะครับนีมาโทดาพวกหนอนตัวกลมอย่างเช่นพยาธิทั้งหลายทั้งปวงที่เราคุ้นเคยไม่ว่าเป็นพยาธิเส้นด้ายหนอนน้ำส้มสายชูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไส้เดือนฝอยก็ใช่นะครับไส้เดือนฝอยนะครับไม่ใช่ไส้เดือนดินนะ พวกนี้ มีเนื้อเยื่อ3ชั้นนะครับช่องลำตัวเป็นช่องลำตัวเทียมเนาะ สมมาตรแบบด้านข้างแน่นอน เป็นพวกโปรโตสโตเมียมีการลอกคราบนะครับนี่ ตัวอ่อนแบบเอ็กไดโซซัวนะครับมีการลอกคราบ ทางเดินอาหารสมบูรณ์นะครับนะแล้วก็ ระบบประสาทนะครับเป็นทั้งแบบวงแหวนนะครับแล้วก็มีเส้นประสาทใหญ่ที่ด้านท้องเนาะแล้วก็มีคิวติเคิลนะครับห่อหุ้มร่างกายด้วยเนี่ยนะครับ ไฟลัมถัดมาครับที่เราคุ้นเคยมากคือไฟลัมอาร์โทรโพดาพวกสัตว์ขาข้อทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เป็นสัตว์ที่มีเขาบอกว่าเป็นสัตว์ที่มีมากที่สุดในโลกเลยนะครับความหลากหลายสูงมากนะไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมมีหลายคลาสมากเลยไม่ว่าจะเป็นอารานิดาครับพวกแมงมุมเห็บไร เมโรสโตมาตาพวกแมงดา ทะลงแมงดาทะเลพวกนี้นะครับ Insecta ครับพวกแมลง insect เนาะ Chilopoda พวกตะขาบตะเข็บ Diplopoda พวกกิ้งกือ Crustacean ครับพวกกุ้งพวกกั้งพวกปูไรแดงอะไรเงี้ยนะครับ พวกนี้วิวัฒนาการสูงมากแล้วนะครับเนาะแน่นอนลักษณะสำคัญก็เนี่ยนะครับตามนี้ โอเคนะ <coughs> จริงๆลักษณะของสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆเนี่ยเราเรียนไปแล้วเนาะในเรื่องระบบต่างไม่ใช่ระบบประสาทนะอย่างเช่นระบบประสาทเราก็พูดระบบประสาทของสัตว์แต่ละกลุ่มไหมระบบย่อยอาหารเราก็พูดการเดินอาหารของแต่ละสัตว์แต่ละกลุ่มเห็นไหมครับ ระบบ แลกเปลี่ยนแก๊สเราก็ไล่ตั้งแต่วิวัฒนาการต่ำมาจนทั้งถึงคนเห็นไหมครับเพราะนั้นเขาถึงเอาเรื่องนี้นะครับความหลากหลายทางชีวภาพซึ่งเป็น เรื่องที่ต้องใช้องค์ความรู้ในทุกๆเรื่องนะครับ ในทางชีววิทยาเนี่ยมาใช้ในการจัดจำแนกมันก็เลยมาอยู่เรื่องสุดท้ายเนื้อหาของม.6 นั่นเองโอเคนะ ถ้าเราเข้าใจรู้ลักษณะของเขาครับก็สามารถเอาลักษณะเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นกายวิภาคใช่ไหมครับสรีรวิทยารวมถึงเรื่องของ DNA นะครับสายสัมพันธ์ทางวิวัฒนาการมาใช้ในการจัดจำแนกได้ด้วย โอเคนะ ไฟลัมสุดท้ายครับที่จะพูดถึงวันนี้คือไฟลัมเอ็กไคโนเดอร์มาตาพวกเอ็กไคโนเดิร์ม เอ็กไคโนเดอร์มาตานะครับมาจากคำว่า echino เนาะ echino นี่แปลว่าเม่น นะ derma แปลว่าผิวหนัง echino แปลว่าเม่นแปลว่าหนามอย่างเงี้ยนะครับหนามปุ่มเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสังเกตว่าสัตว์พวกนี้ครับผิวลำตัวของเขาเนี่ยนะครับผิวตัวของเขาจะเป็นหนามเป็นปุ่มขึ้นมานะพวกดาวทะเลปลิงทะเลเม่นทะเลเหรียญทะเลพลับพลึงทะเลดาวทะเลก็หลากหลายมากครับดาวเปราะดาวตะกร้าดาวขนนกอูเยอะแยะมากมายเนาะว่างก็ลองไปดำน้ำดูนะครับ พวกนี้เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูงแล้วนะครับมี ความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะ ใกล้เคียงกับพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมครับเนี่ย ตัวอ่อนครับการเจริญในระยะ ของตัวอ่อนของ embryo เนี่ยนะครับเป็นแบบ deuterostome ก็คือช่อง blastopore เนี่ยมันพัฒนาไปเป็นทวารหนักก่อนใช่ไหมครับทวารหนักเกิดก่อนเช่นเดียวกันกับพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือ Chordata นะครับพวกนี้ เนาะ โอเคนะครับ <coughs> อ่ะเมื่อนักเรียน อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยว <coughs> เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่11เนาะต่อเนื่องเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครูเปิดใบกิจกรรม <coughs> ความหลากหลายทางชีวภาพนะครับใบกิจกรรมต่อเนื่องนะครับก่อนสอบกลางภาคก่อนหยุดปีใหม่เนาะ <laughs> ไม่สอบกลางภาคเลย สอบกลางภาคนะเดี๋ยวของเราเป็นข้อเขียนหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวค่อยเจอกันค่อยสอบเนาะ ใบกิจกรรมที่ 11 ใช่ไหมครับนี่นะครับ อาณาจักรสัตว์นะครับ Kingdom Animalia นะครับการจัดจำแนกลักษณะแล้วก็ความสำคัญโอเคนะครับให้นักเรียนบอกลักษณะสำคัญซึ่งครูได้บรรยายไปแล้วเนาะประโยชน์และโทษนะครับนี่ลองสืบค้นดูนะประโยชน์และโทษของสิ่งมีชีวิตในแต่ละไฟลัมไม่ว่าจะเป็น Porifera Cnidaria Platyhelminthes นะครับ Mollusca Annelida Nematoda Arthropoda Echinodermata โอเคนะทั้งหมด8ไฟลัมนะแล้วข้อมูลนะครับจาก8ไฟลัมนี้นะครับลักษณะสำคัญของเขาเนี่ยลองสร้างเป็นรูปวิธานดูซิ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นใบกิจกรรมที่11นะครับในสัปดาห์นี้ให้เรียนทำข้อ1ถึงข้อที่9เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับจะเป็นพวกไฟลัมคอดาต้าโอเคนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับหวังว่านักเรียนเราจะได้กลับมาเจอกันอีกทีนึงหลังจากที่หยุด14วันเนาะก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับสวัสดีครับ